สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราได้มาสอนนะคะลูกศิษย์ที่มีความสนใจเรียนเกี่ยวกับเรื่องของพิธีกรรมฮินดูนะคะ เรามาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง ในคลาสแรกนะคะที่จะสอนก็คือ 1 สอนสวดพระเวทมันตราก่อน 2 สอนนะคะการทำพิธีกรรมในการสถาปนาการบูชาถวายเทพเจ้าองค์ที่เราสถาปนา หรือองค์ที่เป็นประธานของเรานะคะ เราจะมีทั้งอินเดียเหนือนะคะและอินเดียใต้นะคะ จะมีการเขาเรียกว่าประกอบนะคะ ประกอบ ซึ่งการประกอบหม้อกะลัดเนี่ยเป็นตัวแทนขององค์มหาเทพมหาเทวี ที่เราจะสถาปนาต้องใช้คำว่าสถาปนานะคะ การใช้คำว่าสถาปนาก็คือการแต่งตั้งองค์ที่เป็นประธานของเรา สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราได้มาสอนนะคะลูกศิษย์ที่มีความสนใจเรียนเกี่ยวกับเรื่องของพิธีกรรมฮินดูนะคะ เรามาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง ในคลาสแรกนะคะที่จะสอนก็คือ 1 สอนสวดพระเวทมันตราก่อน 2 สอนนะคะการทำพิธีกรรมในการสถาปนาการบูชาถวายเทพเจ้าองค์ที่เราสถาปนา หรือองค์ที่เป็นประธานของเรานะคะ เราจะมีทั้งอินเดียเหนือนะคะและอินเดียใต้นะคะ จะมีการเขาเรียกว่าประกอบนะคะ ประกอบ ซึ่งการประกอบหม้อกะลัดเนี่ยเป็นตัวแทนขององค์มหาเทพมหาเทวี ที่เราจะสถาปนาต้องใช้คำว่าสถาปนานะคะ การใช้คำว่าสถาปนาก็คือการแต่งตั้งองค์ที่เป็นประธานของเรา